ก็กำลังจะเอาหนังที่น่ารักเรื่องนี้มาทำใหม่ในบริบทปัจจุบัน และในเวอร์ชัน reboot นี้ ตัวละครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความทรงจำไม่ใช่ลูซี่นะ แต่คือ
ใช่แล้วครับ ผมเองครับ
และหนูคือคนที่มาตกหลุมรักและในเรื่องนะคะ หนูมีอาชีพเป็น
อ่ะหยุดก่อนมินนี่เพิ่งไปเล่าเยอะแหมเล่าแล้วเครื่องติดเลยนะเราอ่ะ
เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนรอติดตามความคืบหน้าของโปรเจกต์นี้ และเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง 50 First Dates Reboot Version
Reboot version
Fifty First Date reboot reboot
Reboot
Reboot ครับ
เวอร์ชั่นไทยที่มีณเดชน์ยังไงเอ่ยคะ
50 Date
ครับ Fifty First Date ครับ
50 First Date ค่ะ เป็นไงบ้างครับกับ
ไม่คือหลายคนรอดูแต่ซิกแพคณเดชน์เลยก็
โอ้เรื่องนี้ใส่เสื้อทั้งเรื่องเลยฮะไม่มี
เอา
มันไม่ร้อนบ้างเหรอครับในเรื่อง
มันต้องไปติดเกาะติดอะไรไม่ใช่เหรอคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับผมว่าเอ่อคิดว่าเรื่องเนี้ย คือหลังจากที่ทำอ้ายคนหล่อลวงอะครับ
ค่ะ
ได้รู้จักตัวตนของของพี่แบร์เขามากขึ้นนะนะครับ
ค่ะ
พบว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่มีใครเคยเห็นสักเท่าไหร่ในบทบาทที่เขาเคยเล่นมานะครับ ซึ่งจริง ๆ มันคือเบื้องหลังเบื้องลึกของเขาความกวนประสาทความน่ารักอะไรของเขาที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับ character ของพระเอกในเรื่องนี้มาก จริง ๆ แบรี่น่าจะเล่นเป็นตัวเองมาก ๆ ได้เลยครับในเรื่องนี้นะครับ
ก็คือนั่นนั่นคือณเดชน์ในหนัง
ครับ
แสดงว่าก็
ยกเว้นอย่างเดียวคืออาการทางสมองครับฮะ
ค่ะ
เพราะในเรื่องเขาต้องจำไม่ได้
จำไม่ได
ครับ
จำไม่ได้
้
เหมือนครั้งนี้การ reboot เราเอา character มา twist กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เพื่อเพื่อทำให้เอิ่มเกิดความแปลกใหม่นะครับคนที่เคยดู
ค่ะ
original ก็ยังสนุก คนที่ไม่เคยดูก็สนุกขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ อยากรู้ว่าทำไมถึงจับโปรเจกต์นี้มา reboot อีกครั้ง
คือมันเป็นหนังในดวงใจครับ แล้วก็สำหรับสำหรับคนทำหนังครับ เวลาเราดูหนังเราก็จะแอบคิดว่าเออถ้าเราได้ทำเรื่องเนี้ย เราจะทำมันยังไงนะ หรือแม้กระทั่งเราหนังเก่าๆที่เราทำของเราเองครับพอเรากลับไปดูมันอีกครั้งหนึ่งอะครับ เราก็จะเห็นว่า เออ ถ้าเป็นตอนนั้นเราน่าจะทำแบบนี้เนาะอันเนี้ยมันเหมือนเป็นเป็นแฟนตาซีของคนทำหนังเลยครับ ที่อยู่ดีๆ เราก็ได้มีโอกาสที่จะทำหนังเรื่องที่เราชอบ แล้วก็ทำมันในแบบของเราแล้วก็ 20 ปีผ่านมามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ในต้นฉบับ 20 ปีที่แล้วครับ โทรศัพท์ยังไม่มีเลยนะครับในเรื่องนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมีมันมีบริบทมันเปลี่ยนไปเยอะ แล้วผมคิดว่ามันมันน่าสนุกดีที่เอามันกลับมาทำใหม่ แล้วก็ไอเดียที่ดีอะครับ มันมันมันอมตะครับ
ค่ะ อีกหนึ่งคนนะคะ
ครับ
น้องมินนี่
อ่าครับ
ไป
คว้าตัวมาได้อย่างไรอุ้ย
ทาบทามไปคว้าตัวมาได้ยังไง
ก็
อ๋อ
มินนี่เป็นเป็นนักแสดงที่คือเจตนาของของ GDH นะครับเราอยากทำหนังให้เอิ่มสำหรับคนไทยแหละแน่นอน แล้วก็มากไปกว่านั้นคือสามารถออกไปที่สู่สากลได้นะครับ ก็เลยอยากร่วมงานกับนักแสดงที่มี เติบโตไปแล้วในระดับแบบสากลนะครับ ก็ก็นึกถึงน้องมินนี่นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงไอดอลที่มีชื่อเสียงมากในระดับเอเชีย แล้วก็ผมว่าอาจจะไปถึงระดับโลกได้ในในเร็ววันนะครับ เท่าที่ติดตามดูน้องแล้วก็ได้ไปตามดูน้องจากการสัมภาษณ์เขามารายการแล้วพบว่าน้องตลกครับ
อ่า
ดูบุคลิกเหมาะกับการเล่นหนัง rom-com มากนะฮะแล้วก็จินตนาการว่าถ้าเกิดเขาเขาอยู่กับพี่แบร์ผมว่าคงวายป่วงพอสมควรครับ
อันนี้โปรเจกต์นี้สตาร์ทไปบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้ 95%แล้วครับ เข้าสู่ขั้นตอนเตรียมงานแล้วครับ
โอเค
เราจะถ่ายทำกันในเดือนตุลาแล้วก็
ค่ะ
ปิดกล้องประมาณเดือนธันวาครับ
อ่า
นี่เป็นสาเหตุที่ณเดชน์อาจจะต้องแต่งงานปีหน้า
อุ้ย
อ่าไม่ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เพราะ
ไม่ เพราะว่าพี่แบร์เขาแบบ plan
ผม แย่งตัวเขามาก็เลยไม่ได้แต่งงาน
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าอย่างนั้นค่ะเขา plan ไว้อยู่แล้วอ๋อ
อ๋อ ฮะ
ค่ะแต่ว่าสนุกแน่นอน
แน่นอนครับการันตีครับ ทั้งสนุกและน่ารักแล้วก็เอ่อมั่นใจว่าไม่ว่าจะเคยดูต้นฉบับหรือไม่
เออ
จะได้รับความสนุกและความสุขเต็มเปี่ยม แล้วก็ผมคิดว่ามันจะเป็นหนังเรื่องนี้มันเกิดมันเกิดขึ้นที่ทางภาคใต้นะครับ มันจะเป็นตัวแทนของซอฟต์พาวเวอร์ในมุมหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับ
แสดงว่า location ก็คือ
ทะเล location
ใช่ครับ
แล้วณเดชน์จะมาใส่เสื้อได้ยังไง
หลายๆอย่างใช่ แข่งกิจการเลย
ฮะ
จริง
เออ
ใช่ คาดหวังนะคะเนี่ยแฟนแฟนหนัง
ต้องอยู่บนเรือ
ฝากฝากฝากการบ้านพี่
ใช่มันต้องถอดเสื้อ
พี่เมธ
เมธค่ะ ฝากการบ้านพี่เมธ
ครับ
ใช่
พี่เมธบอกว่าไม่ให้เห็น
จริงๆเราคาดหวังเพราะว่าเขาก็ต้อง
ต้อง
พระเอกต้องปีนเขาค่ะแบบปีนหน้าผา
ซิกแพคต้องมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กี่ก้อนถึงจะพอเพียงพอ
เขามีแปดก้อน
แปดค่ะ
เอาแปดเลยเหรอฮะ
แปดก่อน
ใช่ค่ะ
จริงๆมันจะมีเห็นความเป็นณเดชน์ภาพจำอย่างนั้นไหมครับ
จะ
อะไรนะครับ
ซิกแพค
ซิกแพคณเดชน์ที่พวกเราจดจำได้อะ
อยู่นะพี่เมธ
ผมว่าไม่ผิดหวังอะฮะอ่ะเอางี้แล้วกันฮะ
เออ ขอขอสักเออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องเป็นถอดเสื้อหมดเลยได้ไหม
นี่ประหยัดค่า costume ไปได้เยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ส่วนมินนี่ไปเฟิร์นในเรื่อง
ฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่เมธค่ะ
ครับ
เอ็นดู
ตลกนะ
พี่เมธอย่าเพิ่ง
อินเสิร์ตภาพประกอบอะค่ะ
ครับ
ภาพประกอบภาพประกอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่มาใช้ด้วยกัน
ครับ